สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปเบิ่งรถมาค่ะ กำลังฮอดบ้าน เก็บของลงรถ ลงรถมาปุ๊บ สัปเหร่อกับสาวมดมาฮอดพอดีคือกัน ไปเบิ่งเขาได้เฮ็ด ได้อิหยังมากิน โอ้ มื้อนี้ที่เขาซื้อมาที่เขาขายขี้ยาง
ยางโล่งเว้ย
โอ้ย สมบัติเขาสัปเหร่อซื้อไก่มา ขายยาง ไก่คือโตงามแต่ว่ามื้อนี้แหม เฮ็ดหล่อนดี
200 50
ก็ว่าอยู่โตใหญ่
ไข่พร้อมนี่
ไก่แม่ไข่นะ ไก่บ้านเฮาบ่นี่
ไก่บ้าน
แซ่บๆ เลย
ไก่บ้าน ไก่บ้าน
ใส่ผักหยังนี่
ผักหยัง ผัก ใส่ใบกะเพราก่อน ใบกะเพรา
จะไปเก็บใบกะเพรา
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วติ โอเค
มีใบมะกรูดบ่
บ่ เบิดแล้ว
บ่ต้องใส่ ใส่ตาม
หึ
ใส่ตามนี่
ไปเลยไปเก็บมา
ปกติซื้อมาแต่ตลาดนัดมันก็บ่มี มันเบิด
ต้นเหียน ของเฮาก็ปลูกตายนะ เดี๋ยวไปเก็บใบตายมาใส่ ใบมะกรูดปลูกบ่เกิดว่ะ ซื้อมาตั้งต้น 80 บาท ตายซ้ำ
อยู่หั่นเอามาปลูกคือว่าไผ
อู้ ไข่ แข็งกันจัง โอ้ วันนี้จะไปไสน้ออาจารย์ ก็ตัดผมหล่อแท้
บ่ไปไส
มื้ออื่น คืนนี้บ่
คืนนี้
แกคืนนี้ สป.สิไปไส ไปนครพนมบ่
ไปนครพนม
ไปนครพนม
อันสะพานไทยลาว อยู่นครพนม มีคนบอกไปหา
อ๋อ มีคนให้ไปหาอยู่นครพนม แม่น โอเค เตรียมเดินทางคืนนี้เลยเนาะนี่ เก็บผ้าแล้วติ เอาแต่ผ้าไปนำในเด้อล่ะ กันพลาด อย่าเผลอไปไสมาไสบ่เก็บเสื้อผ้าไปนำเด้อ ได้ซื้อหลายรอบแล้วเด้ โคตรเจ็บใจอะ กะว่าเอาไปแล้วกลับมันไม่ใช่นะ ต้องเอาเสื้อผ้าไปเผื่อด้วย ซื้อทีหนึ่งเป็นพันเลย ทั้งของใช้ทั้งเสื้อผ้านี่ไม่ถูกๆ นะ เก็บผ้าไปด้วยสักชุดสองชุด
เอาไปหอดแปรงสีฟันกับยาสีฟันพุ่นแล้ว
ไปไสอย่าคิดว่าไปกลับเด้อ มันบ่แม่นเด้ สถานการณ์แต่ละหม่อง มื้อนี้อาจารย์ต้มไก่ให้เฮากินว่า
แตกต้มกัน กินเลย
บักขามบ่ ขามใส่แล้วบ่
บ่แล้ว
เฮาสิเตรียมตัวคืนนี้ค่ะ
เอาไปส่ง
เออ เดี๋ยวพาคุณครูเอารถเก๋งใหม่ไป
ให้แกขับไปเลย
ขี่รถเก๋งป้ายแดงเฮามื้อนี้
ให้แกขับเลย
เพราะว่ารถตู้เฮาบ่ทันเอาไปเคลมนะ กันชน รถข่อยขี่บ่ได้ดอก ต้องรอไปเคลมกัน บ่ทันได้เคลมอยู่ค่ะ เดี๋ยวแต่ซอปอสับไก่ก็หิวข้าวแล้วเนาะ FC เนาะ ฮะ
มด
อิหยัง
เอาคาไปล้างให้เลย
ล้างแล้ว
ใส่ละบ่อันครับ
บ่
มดมาบักขามใส่นะ โอ้ยยุง อยากคำแท้
ขายไก่ ใส่บักขามแหน่ต้มไก่ สิถ่าย อัน
เขายังว่าจะไปกรีดยางให้ดอกมันเลย
ขายยางหลายบ่
เราอยากร้านเรามันมีเงินใส่หนี้
โอ้ ของเงินพ่อใหญ่ได้หลายแม่นบ่นี่ โอ้ เซอร์ไพรส์
บอกกันยัง
แกถามมาไปไสก็ว่าไปแถวนี้ล่ะ
ก็สิบอกแล้วตัว
บอกยัง บอกยัง
พ่อใหญ่ว่าสิให้ไปกรีดยาง
ฮะ
บอกแล้ว
ด่าบ่
โอ้ย
หลังอาหาร
อย่าปาก อย่าปาก
พ่อบ่นี่
อย่าปากว่าสิซื้อหยัง
ไปลงไป
สิพา
ไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ว่าจังได๋ ไม่ใช่ฝาก
พ่อใหญ่บ่จ่มดอก พ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้จ่มให้ข่อยดอก เพิ่นว่าแม่ใหญ่นี่
เพิ่นบอกแม่ใหญ่ยัง
ฮะ
บอกแม่ใหญ่ยัง
ก็บอกแม่ใหญ่หั่นล่ะ เพิ่นนั่งอยู่หั่นล่ะ
เออ
ก็นั่งนำกัน
เพิ่นก็บอกว่ามีแนวสิบอก เขาว่า มันก็ว่า บ่บอกดอก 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 กลับไปเลย
ไม่ใช่ เมื่อวานตอนเย็นเนาะ เอารถไปขึ้น มาที่นี่ขับมอไซค์แล้ว เพิ่นบอกมีไง เพิ่นว่ามีหยังสิบอก มันก็บ่บอกหรอก มีไงฝากยางมาควักไปเลย
มึง
บอกว่า บอกว่าดูดิ
มึงสิซื้อหยังอีก
เพิ่นบ่ได้ว่า
เราหันมาแนมหน้าหนู แล้วก็มาดูหยิบ แล้วเราก็หยิบให้หนูแม่ เราบอกกูถ่วงบ่
เออ
หยิบให้หนูแนมหน้าหนู แล้วเราก็หยิบ ทำไมเจ้าสิบอกกูถ่วงมาเนาะ
สรุปว่าท่านหูมันบ่นี่
หูแล้ว
หูแล้ว จักชุด มีเงินให้บ่ล่ะ
แม่ใหญ่ให้เงินจักบาทล่ะ
บ่ให้พ่อบาท
บ่มี
แล้วมึงไปเอาเงินนำไผนะแม่ใหญ่น้อย
ฮะ บ่
รายงานเบื้องบนยังนี่ ท่านรองกับท่าน ผอ. ว่าจังได๋
ผอ. มา ผอ. มา แต่ว่าบ่ฮู้เรื่อง ถามว่าจะไปไส เขาว่าไปเที่ยวแถวนี้แหละ บ่ได้บอก บ่ฮู้ เขาก็บอกว่าอย่าไปบอกผู้ใด
ตาบอกแล้ว
แม่นบ่
ตาบอกแล้วว่าสิไปเอารถ
เขาบอก
ครู ครู
แล้วซื้อรถยังจะไปบอก
บอก
เอาท่านได้
เขาบอกว่า
คุณครู คุณครู ถ้าคุณครูเบิ่งคลิปนี่ คุณครูเบิ่งเอาเด้อ ลูกชายคุณครูนี่มันซั่วส่ำใด
เขาบอกว่า เขาบอกอย่าบอกผู้ใดเด้อ
อยากอายเขาติ
ก็เลยว่าไปเบิ่งซื้อดอก บ่ได้ซื้อดอกแหม ไปเบิ่งซื้อ เออ เขาว่าซี่ แกก็ว่ามึงจะไปเอามา
<laughs>
ยายบอกว่าอีหยังละมนมึงก็บ่หามมันหามจังได้ข่อยก็บ่จะหูกันเลยบ่
บอกว่าอย่ามึงไปเอามาเลย
ยังจะไปเอามาเด้
เบิดปัญญาคำบอกเลย
เอาไปเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์เป็นไงมัน เดี๋ยวกูจะไปรับนะไปหามันเร็วเป็นไง ไปซอยมันครึ่งนึงไปหามันเร็ว ปีนี้เขา
เอาอันนี้ไข่มันเหรอ
สนับสนุนกันปีนี้ สร้างเดียวได้แล้ว
มาเลยมาเลยจ้า
มึงก็ต้องได้คือกัน
สิพาไปหาผู้บ่าวนี่มาฟังนี่
ไปเก็บเสื้อผ้าแล้วนี่ เอาคนอาบน้ำแล้วตัวนี้ เอาเหรอ ไปเก็บเสื้อผ้าเลย
ไปกินมากินข้าวแล้วนี่บ่
เอา
อาบน้ำแล้วนี่
บ่
บ่ทันได้อาบอะ
ลุงตองสิออกมาจากทุ่ม
ออกมาแล้วมา
ออกมาแล้วป่านนี้
ไอ้ที่กินข้าวแล้วก็
อันถามทางนี้ก่อน นัดกันรีสอร์ทได้ละ
ไปเซอร์ไพรส์
ไอ้ดมสิเปิดรีสอร์ทให้
ไปเซอร์ไพรส์ ไปเซอร์ไพรส์ก่อนอยู่อย่างเลย ไปเซอร์ไพรส์เขา ผมยังยาวนั่งอยู่หน้ารถ เซอร์ไพรส์เขา
ย่านเรือรถกันกับว่าท่านอยู่เด้อ
นะว่าจะไปเซอร์ไพรส์เขาเจอเซอร์ไพรส์กลับใหญ่กว่า
เออ
บ่ได้ไปต่อนะ
คือผู้ใดว่าเกาะ คือเจจ้าบอกว่าให้คู่กินข้าวหลายๆแน่ ว่าคือผู้ใดว่ารอบก่อนนั่นแหม คือบ่เก้อว่ะ บ่เก้อบ่
บอกแกนั่นแหละให้กินข้าวหลายๆแน่
เออ มึงเลยเป็นคนว่าเนี่ยเนาะ
รีสอร์ทอันก็คือ
เฮ้ย
รีสอร์ทไหน
บัว
หนองบัว
มันแข็ง มันที่เฮาไปนอนน่ะเหรอ
บ่ ไปเอาหม่องมันบ่ว่าง
แต่ว่าที่มดไปนอนน่ะดีเด้
กว้างใหญ่
ห้องกว้างแล้วที่นอนน่ะนิ่มด้วย มันบ่ลุบ คือจะเข้าไปนอนยโสไหม ยโสมันสิลุบลงกลางเลย อันนี้คือแบบมันที่นอนใหม่
โอ้ย เขาไปนอนเดนของฝนเป็นสั่น ฝนไม่นอนดู มันได้ซ้ำ ประวัติมันหลาย
โอ้
รีสอร์ท
ถุงยางอนามัยเต็มหน้าห้อง
อยู่นั่นแอร์ก็เย็น อีหยังก็มีให้ทุกอย่าง
ว่าอาทิตย์ตัว
หามือกลับแล้วก็ท่าน
แต่เสี่ยอากบอกให้ไปพุ่นเด้
ฮะ
เสี่ยอากบอกอะ
บอกให้เฮาไปพุ่น
บอกให้ไปยามอีกมื้อนี้
ฮะ
บอกให้ไปยามอยู่พุ่นอีก
บอกให้เฮาไป
เออ
มีหยังให้เฮาบ่ล่ะ ให้เฮาไปยาม
ฮะ
ทำไม
แล้วก็สิเลี้ยงเขาอยู่คาบหนึ่งที่โตนั่นแหละ
เอาอันนั้น
สถาน
สินอนนี่ สินอนอยู่สารคาม
นี่นะ ก็แล้วแต่เขาอะ
อันนี้อะไรเนี่ย
สินอนเล่นอยู่สารคาม เพิ่นสิกลับไปพุ่น แล้วแต่
มื้ออื่นนะ เขาสิกลับไปเอาหินเลย หรือเขาสิพักผ่อนอยู่นี่
เอาจั่งใดก็ได้
อ๋อ ก็แล้วแต่เขาตัวเนาะ
เขาแล้วแต่คุณครู
แล้วแต่เจ้าของรถ
ไปจั่งใดก็ได้ อยากว่าอยากไป คันไปหั่นไปพุ่นก็ได้ เมื่อว่ามันไกล ว่าซะกัน
เออ แล้วแต่เด้อ เฮาบ่ได้ขับ
นี่สินอนอยู่นี่ นี่สินอนอยู่สารคามเลย
ก็บอกกันเอาเหรอเนาะ
เขาจะมีงานแล่นตลอด เขาแล่นบ่แล่นก็ได้ เขาจั่งใดก็ได้
มื้อใดก็ได้ อีหล่า อีหล่าบ่เป็นประจำเดือนคือเขาอะ
มึงใส่ดู ใส่ดู มึงมื้อใดก็ได้ ว่าแต่ผัวเขามาส่งมึงอะ
มึงฝ่าไฟแดงคือเก่าหั่นแหละเก้อ
รถดีรถดี
เอาอาจารย์ยืม อาจารย์ยืมรถเขาไหมเฮา
บ่ต้องยืมเลย ไปรถเฮา เขาสิไปดอก
แต่เงินก็ยังยืม
ฮะ
เอารถเก๋งได้ไปนี่
มันเบิดบ่
เบิดแล้วแหละ
เบิด
ต้องเบิดละห้าคนนี่ แฮ่งแต่ดากน้อย
ห้าคนก็ให้ไอ้ดมกับหมีนั่งหน้าบ่ เฮาก็นั่งข้างหลังเหรอ
ให้บักเก้อมันนอนอยู่กระโปรงพุ้น
เอาให้ขับเอง
เอารถเก๋งไป
คันนี้ก็ได้
อันมื้อคืน
มึงมีพอ 3,000 บ่น้ำมัน
นะ อันมื้อคืนแม่ว่าแม่สิมา บักเก้อว่าพอดีล่ะสิได้เอารถไป แม่ว่า
คันใดก็ได้ คันใดก็ได้ดอก บักเก้อมันเติมน้ำมัน รอบนี้เฮาไปเฮาบ่เติมอะ เอา
โอเคเนาะ
ให้เถ้าแก่เติมน้ำมันเอา
แก่รถใหม่
จักสิได้บ่ได้
กูจักสิหูซ่า กูจักสิ มึง
เขาเว้าหลายแล้วล่ะ เขาเว้าเลยล่ะ
บ่ มึงระวังสิแม่เก้อ อย่าเว้า มันเป็นฤกษ์เป็นแหกบ่ดี อย่าจ่ม ซื้อมาแล้ว แล้วสิเงียบไปเลยผู้เฒ่า
เขาบอกแล้ว อย่าจ่มดูหลาย ก่อนมันสิมา
มันแหกบ่ดี
แม่นบ่อาจารย์
ฤกษ์บ่ดี
ว่ามันจะจ่ม เขาว่าอย่าจ่มดูหลาย
แก่โต๊ะไปแน่
ข้อยบอกแม่เขาอยู่
แม่แก่โต๊ะไปแน่
จะถามว่าจักบาท เขาโทรไปเมื่อคืน เขาว่า 2 ล้านเลย เขาบอกได้ที่แล้ว
เอาลูกๆ นั่นแหละ
เขาบอกว่า โอ้ เป็นบ้าบ่มึงกู โอ้ เว้ายาวอยู่
แม่มึงนะ แล้วก็สิว่า
แม่มึงบ่ด่าแนวเดียวว่ะ มึงเอาเมียอีหลี แม่มึงด่า มึงซื้อรถซื้อหยังแม่มึงด่าเบิด
เออ อีหลี มึงเห็นหยัง เมียมึงกับแม่ใหญ่มึงด่าเลย ผัดเอาเมียผัดบ่ด่าว่ะ มี พุ้น น้ำตา โทรศัพท์คือม่วงๆ สิ มาเด้อจ้า กินต้มไก่นำกันจ้าพี่น้อง
เก็บเกี่ยวคิดฮอดเด้
ช่างเยี่ยวเจ๊จ้า
ช่างเยี่ยวสิลงใต้อีกรอบนี้
แม่นบ่
สิไป
โอ้ ไกล
มึงสิไปน้ำทิ ไปเที่ยวทะเลนำแกบ่ ไกลที่ลงภาคใต้เด้ ไปตรัง
ไปอันดามันพุ้นน่ะ ไปตรัง
ไปพุ้น ไปหยังเกาะ มาเลเซียบ่
ไปส่งขี้ยางนี่พุ้น เหงาเลย
มึงไปซอยแกขับรถได้ไหมหยัง คือสิไกลแท้เนาะ
ไกลไปหน่อย
ราคาดี ราคาดี ไปได้
เท่าใด 20,000
30,000 กว่าแล้วเนาะ นี่มา 20,000 ยังไปกลับ 1,000 กว่าโล
คุ้มเลย
คุ้มบ่เนาะ
จังแม่นบ่แม่น
แม่นบ่คุ้ม
อย่าเอามันออกหลายเด้อมึง
บ่ ตัดออกนี่
ฟองนะ
เดี๋ยวน้ำมันไม่ใส เอาเด็ดใบกะเพรานะมด
ไปเก็บใบกะเพราก่อนจ้า โอ้ ซื้อมาแล้ว ล้างก่อน เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปต่อไปนะจ้า บ๊ายบายจ้า